สวัสดีครับ วันนี้PaPa's TraVeL นะฮะ ก็จะมารีวิว feature phone ครับ feature phone ของตัวนี้คือ Nokia 5710 ExpressAudio นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงซื้อตัวนี้มา มันจะเอามาทำอะไร มันก็ดู Facebook มันมีนะ แต่ว่ามันกดเข้าไปแล้วมันใช้ไงไม่รู้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่หลักๆเนี่ยผมซื้อมาเพื่อให้ลูกเอาไปโรงเรียนครับ ถามว่าทำไมถึงต้องซื้อตัวนี้ ตะกี้คุณอาจจะเห็นแวบๆว่า เอ๊ะ มันมีหูฟัง มันมีช่องใส่หูฟังในตัว ตัวเนี้ยไฮไลท์สำหรับผมในการซื้อเนี่ยคือหูฟัง True Wireless ที่อยู่ข้างหลังในตัวเครื่อง คือลูกเราอ่ะ ผมว่าไปรับลูกทุกครั้งนะ จะเห็นเด็กๆเนี่ย เดินเนี่ยแต่ก็ต้องเอามือหูถือหูหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันดูแล้วไม่ค่อยสะดวก ผมก็เลยเลือกที่จะเอาที่มันมีหูฟังเนี่ย ตัวนี้ออกมาตอบโจทย์ผมได้มาก ๆเลย ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อตัวนี้ในราคา 2,790 บาท ถูกมาก แล้วเด็กแอบเล่นเกมไม่ได้ คือมันมีเกมงูเกมอะไรก็จริง มันก็เป็นเกมขำๆไง มันไม่ได้แบบแย่อะไรขนาดนั้น แล้วหูฟังเนี่ย ผมบอกเลยนะ ดีมาก ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยสามารถใช้ได้สลับข้างกันได้ มีไมค์ทั้งคู่ ไม่ต้องใส่พร้อมกันนะครับ ดีมากๆเลย สะดวกมากมายโนเกียมันขึ้นชื่อความอึดถึกทนอยู่แล้วนะฮะ ส่วนในฟีเจอร์ทั่วไปก็มีเกมงูเกมอะไรพวกนี้ฮะ พื้นๆโดยทั่วไป ถ่ายรูปก็แค่พอถ่ายได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับพ่อแม่ในการให้ลูกเอามือถือไปโรงเรียน แล้วก็มันมีความสะดวกแล้วลูกได้ยินเสียงเราดีด้วยนะ แล้วก็เชื่อมต่อง่ายแค่ปลดออกมาปุ๊บสักพักมันก็connect ของมันเองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้วยราคาที่ไม่แพงมาก แค่ 2,000 ไม่ถึง 3,000 บาทนะฮะ ดีกว่าสำหรับผมนะ ดีกว่าให้ลูกถือ iPhone หรือถือแบบ Android ตัวหน้าจอใหญ่ ๆ ไป แล้วก็แอบเล่นเกมอีกต่างหาก อันนี้ถามว่าเล่นไหมก็เล่น แต่ว่าเล่นแป๊บเดียวมันก็เบื่อแล้วแหละ เกมงูเกมอะไรมันไม่ใช่เหมือนเกมสมัยนี้ที่มันมีแบบ ROV อะไรอย่างเงี้ย ก็ผมว่าเพียงพอนะสำหรับเด็กประถม ในจริงๆ เด็กมัธยมอ่ะช่วงมต้นมต้นนี่ก็ให้ใช้ได้นะ เพราะว่ายังเด็กอยู่นะในความรู้สึกผมนะฮะก็ยังไงใครสนใจนะฮะก็ลองไปดูในผมซื้อมาจาก Shopee นะฮะทาง Official เลยนะครับ ต้อง Pre-order นะฮะรอประมาณ 10-20 วันเลยกว่าจะได้นะครับ ใครสนใจลองดูฮะ ตัวนี้ผมก็ค่อนข้างแนะนำนะ เพราะว่าเหมาะกับเด็กดีนะครับ ยังไงตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ